ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ เจอเจอกันในงานเดียวกันเลยนะคะ นั่นก็คือคุณอั้มพัชราภาชัยเชื้อ คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ห่างหายจากงานภาพยนตร์ไปถึง เจ็ด ปีนะคะครั้งนี้หวนกลับมาแล้วค่ะ
อืม
ให้แฟนๆได้หายคิดถึงกัน เห็นบอกว่ามีการอ่านบทแล้วถึงกับหลุดหัวเราะออกมาเลยนะคะ ถึงกับยอมรับที่จะเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้อะรายละเอียดจะเป็นยังไงไปฟังจากพี่อั้มพัชราภาค่ะ
ก็อยากเล่นมากเพราะว่าอ่านบทแล้วชอบจริงๆไม่สามารถพูดได้ไม่ต้องถามนะว่าบทยังไงแบบมันก็ให้ให้พี่เท่งพูดดีกว่าแต่ของอ้ำมันรู้สึกว่าอ้ำชอบตอนแรกเราก็รู้สึกต่อต้านว่าเอ้ย เหมือนเดิมๆที่เราเคย อ่านไปอ่านมาเฮ้ยไม่ใช่เราทำให้อ้ำแบบหัวเราะและอ่านจบภายใน แป๊บเดียวจบเลยอะค่ะไม่รู้ไม่ได้เล่นตัวนะอย่าหาว่าทำไมไม่พูดทีอะไรเงี้ยมันมันยังไม่ถึงเวลาเพราะว่ามันเจอโควิดเขาก็อยากเปิดทีเดียวให้ให้แบบ รอมันซาซาไม่นานหรอกค่ะไม่ไม่จริงๆเราเคยเจอกันอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ได้ลงรูปคนจะนึกว่าเราโอ๊ยทำไมถึงไม่ได้มาอเมริกาก็เจอกันค่ะแต่ บางทีก็ไม่ได้ลงรูป
อ่า
แล้วอ่านแล้วสะดุ้งตลก
เห็นเห็นใช่ไหมคะว่าคนเซล
ได้ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
รู้สึกไงบ้างสะดุ้ง
สะดุ้งเลย เจอบ่อยค่ะ
ไปไม่เมื่อวาน อ่ะก่อนนี้ก่อนนี้คือเราเคยบอกว่าแบบห่างกันไม่ค่อยได้เจอกัน
เพราะถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ได้เจอกันนะคะ นานๆกินข้าวที เอาเป็นว่า เดี๋ยวคนก็จะถามห่างกันเป็น
เออ
ก็
คือแค่ห่างไม่ได้เจอแต่
จริงๆสองปีสามปีแล้วเออช่วงแรกๆก็อาจจะเจอกันก่อนที่โควิดก็จะเจอกันอาทิตย์ละสามสี่วันตอนนี้ก็พอโควิดก็ สิบวันเจอทีนึง บางทีก็เดือน สองอาทิตย์เดือนหนึ่งเนี้ยค่ะ
พอเขากักตัวเสร็จก็ไปกินไอ้นี่กันเลยเกมแก๊งเกม
สมมติว่าเขาไปเจอใครเราไปเจอใครเงี้ยอ่าเราก็ต่างคนต่างกักตัวละก็ไม่เจอแล้วก็บวกไปอีกออกไปเจออีกอ่ะอยู่บ้านกันแล้ว
ก็เชื่อว่านะคะจะไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังแน่นอนกับการ comeback กลับมานะคะ
อืม
สู่จอภาพยนตร์ค่ะ
นะคะหลายคนรอติดตามเพราะว่าไม่ได้เจอพี่อ้ำเล่นภาพยนตร์นานแล้วนะคะ